จากการดำเนินกิจกรรม ครอบครัวคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ขอนำเสนอผลสำเร็จ ครอบครัวคุณธรรมตัวอย่าง เรื่อง เก็บของเข้าที่ มีวินัยในบ้านเรือน ครอบครัวของเด็กชายณัฐพงษ์หอมสิงห์ทอง หรือน้องกัปตัน บุคคลพิการซ้อน เริ่มตั้งแต่มารับบริการที่ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ หน่วยบริการหล่มเก่า ในตอนเช้ากล่าวทักทายและสวัสดีคุณครู พร้อมทั้งเก็บรองเท้าเข้าชั้นวางรองเท้า และกลับมาจากโรงเรียน เมื่อถึงบ้านน้องกัปตันสวัสดีและกล่าวทักทายคุณแม่ น้องกัปตันปฏิบัติกิจวัตรประจำวันหลังเลิกเรียน เช่น เก็บรองเท้าเข้าชั้นวางรองเท้า วางกระเป๋าบนชั้นเก็บของ ทบทวนบทเรียน และเก็บอุปกรณ์ของเล่นเข้าที่ ช่วยปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม มีความสุขในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้ช่วยเหลือตนเองได้ แบ่งเบาภาระงานของผู้ปกครอง ทำให้น้องกัปตันอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ซึ่งนับว่าเป็นผลสำเร็จของการดำเนินกิจกรรม ครอบครัวคุณธรรม ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชราพรหอมสิงห์ทอง เป็นแม่ของน้องกัปตันนะคะ เป็นแม่ของเด็กชายณัฐณัฐพงษ์หอมสิงห์ทอง บุคคลพิการซ้อนของศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ แม่ของแม่ขอขอบคุณคุณครู และผู้บริหารทางการศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ช่วยปลูกฝังคุณธรรมคุณธรรม จริยธรรม ให้กับน้องกัปตัน ให้น้องมีความสุข ในด้านการดำเนินชีวิตประจำวัน ช่วยเหลือตนเองได้ แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองทำให้น้องอยู่ในสังคมและชุมชนได้อย่างมีความสุข ขอขอบคุณค่ะ